โลกด้วย
ชราภาพเหรอเจ้าคะ
มันก็ไม่เชิงหรอกถ้าพูดถึงว่าชราภาพในเจ็ดสิบเอ็ดมันก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เพราะว่าท่านมีโรค เนี่ยพวกโรค เบาหวานมั่งโรคความดันมั่งวันละโรคมั่ง
อืมเจ้าค่ะ
โรคอืม
เจ้าค่ะ
เออจะได้อะไรมันนอมันออกไปแล้วมันก็ไม่เข้าอยู่แล้ว
ฝัน
เออ
แล้วงวดนี้ทำไมหลวงปู่ยังไม่ฝันอีกเจ้าคะนี่
เอา ก็ไม่นอนยังไม่นอนมันก็ไม่ฝันนะสิเว้ย
<laughs>
เออ ให้ให้วิ่งแปดกับศูนย์ก็พอ
โอ
อืม้
ให้วิ่ง เอฟ ซี ขาปู่ให้วิ่งแปดกับศูนย์นะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็เจ้าออนก็ฝาก อายุ อายุของ พระที่มรณภาพนะเจ็ดหนึ่ง
ว่า
เจ้าค่ะ
เจ้าเอาวะ
โอ้ เจ้าอาวาสเจ้าค่ะ เจ้าอาวาสเสีย แล้วพศอะไรเจ้าคะ
เออพศนี่จำไม่ได้
อ๋อเจ้าค่ะ
จำได้ ว่าอายุเจ็ดสิบเอ็ด ปี
เจ้าค่ะ
พรรษายี่สิบสองพรรษา ก็ไม่ได้ดูว่าเกิดปีพุทธศักราชเท่าไหร่
อ๋อ เจ้าค่ะ อ๋อ พศยี่สิบสอง สองสอง อาจเป็นไปได้นะเจ้าขา เพราะงวดนี้มันออกหวย หวยมันออกวันอาทิตย์
อืม
เจ้าค่ะ
เอาแค่นั้นเลยแค่แปดกับศูนย์นั่นแหละวิ่งเอาหรือจะจับใส่กันก็ได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เออจะจับใส่กันเองก็ได้แปดศูนย์งวดที่แล้วมันออกเจ็ดศูนย์
เจ้าค่ะ
อืมงวดนี้ไม่แน่อาจจะออกแปดศูนย์ก็ได้ เพราะว่าพระก็คือแปด
เจ้าค่ะ
ตายมันก็ศูนย์
อืม เจ้าค่ะ
ว้าว้าว้า เออ
เลขแสดงว่าปู่รักแปดกับศูนย์
อ้าวก็รักพระเลยที่พระมันรักอยู่แล้วพระก็ตีคำว่าแปดอยู่แล้วไง ถ้าไม่รักเป็นพระแล้วปู่จะอยู่เป็นพระเลิศ
อ๋อ
เออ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 
<laughs> เจ้าค่ะ
เออ
แล้วสอันอันนั้นเราไว้เอาไว้กี่คืนแล้วเจ้าคะนี่
อ่าคืนที่สอง
แล้วเอาแล้วจะเอาไว้เอาไว้กี่เอาไว้กี่วันเจ้าคะ
อืม ก็คงจะเอาไว้อาทิตย์หนึ่งเพราะว่ามันยศตำแหน่งเป็นพระครูด้วย
อ๋อเจ้าค่ะ
ยศตำแหน่งนี้เป็นพระครู ต้องรอดูก่อนว่าทางพวกเลขงเลขาเขาจะทำ หนังสือรายงานขอไฟพระลงพระเลิกหรือเปล่ายังไม่รู้ อืม
อืมเจ้าค่ะ
มันก็ต้องรอดูเขาก่อนรอพระผู้หลักผู้ใหญ่เขา
เจ้าค่ะ
เราเป็นพระผู้น้อย เราก็รอดูคำตัดสินเขาเป็นยังไง
เจ้าค่ะ
เออ
แล้วสุขภาพปู่ดีอยู่ใช่ไหมคะ ดูแลตัวเองด้วยนะเจ้าค่ะ
อ่าตอนนี้วิ่งได้แล้วแต่ยังไม่เหิน
<laughs> หนูนี่คุยกับปู่เจออนเนี่ยคุยกับปู่นะแบบหนูมีความสุขกับปู่เป็นคนที่แบบปู่เป็นคนที่มีอารมณ์ขันนะเจ้าค่ะ
อ้าว
อยู่ใกล้
แล้วจะไปขัน
อยู่ใกล้ๆแล้วแบบ
ถ้าขันเราเอาไก่ก่อน
อยู่ใกล้ๆแล้วแบบคงมีความสุขแล้วเจ้าค่ะ
นะ เออก็ปู่เป็นคนอย่างนี้นี่หรอแล้วจะให้ปู่เป็นคนยังไงอ่ะ
<laughs> เจ้าค่ะ
เออ
เป็นคนที่แบบไม่พาเป็นคนที่พาคนไม่เครียดดีนะเจ้าค่ะเป็นคนที่แบบมีอารมณ์ขันตลอดนะเจ้าค่ะ
เอา แล้วไปเครียดมันเนี่ยอย่างล่ะ เออ
เจ้าค่ะ
เราอยู่เออไปวันๆมันก็ยิ่ง มีความสุขไป เออไปเครียดมันหน้าบึ้งตึงอยู่นะไปคิดนะเหมือนกับคนปวดหัวยังจะไปคิดมันทำอะไร
เจ้าค่ะ
เออ เราก็ต้องอ่ายิ่งต้องสนุกต้องเฮฮากับชีวิตเพราะเรายังมีลมหายใจเราก็ดีใจว่าเรายังมีชีวิตไง
<laughs> เจ้าค่ะ
เออก็สนุกไปวันๆไง
เจ้าค่ะ
เออเออไปเครียดมันทำไม
เจ้าค่ะ
เออ ยิ่งเครียดมันก็ยิ่งเป็นทุกข์ไง
โอ้ เจ้าค่ะ
เออ
ดีนะเจ้าค่ะพอมาโทรไปหาปู่เนี่ยก็อย่างอย่างน้อยๆก็ยังมีแนวทางให้ เอฟ ซี นะเจ้าค่ะเพราะว่า อาจจะไม่แน่นะเจ้าค่ะเจ็ดหนึ่ง
อืม
แล้วก็แปด แปดศูนย์นะเจ้าค่ะ
อืม
เจ้าค่ะ เอฟ ซี ขาปู่ก็ให้ในในในมานะคะ เอฟ ซี ก็ลองใช้พิจารณญาณในการรับฟังนะเจ้าค่ะ เอฟ ซี ก็เอาไปคิดดูนะเจ้าค่ะ
อืม
เจออนกับเจออนกับปู่ก็เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจของ เอฟ ซี นะเจ้าค่ะ ปู่เจ้าขา ปู่เจ้า อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยได้ไหมเจ้าขา
อวยพร เอออวยพรเดี๋ยวปู่นึกหาคำอวยพรก่อน
อืม
นะ ไม่รู้จะอวยพรอะไรเพราะว่าที่นี่มันเป็นวัดมันก็เลยอวยไม่ได้
<laughs>
อืม
เจ้าค่ะ
นั่นนะถ้าพรนะถ้าพรเนี่ยก็คือว่าอายุวันโนสุขังพลังถ้าอวยนะเนี่ยอวยไม่ได้
<laughs> เจ้า
ได้แต่อนุโมทนาพร
เจ้า <laughs> เจ้าค่ะ
เออ อ้าวโชคดีกันทุกคนทุกคน เออเฮงเฮงปังปัง
เจ้าค่ะ
อ้าว
ขอบคุณมากนะเจ้าค่ะ เอฟ ซี ขาปู่หางเดียวก็ ให้ในในเรามานะคะว่าตอนนี้เจ้าอาวาสวัดที่ท่านอยู่เป็นเจ้าอาวาสด้วยนะคะ อายุเจ็ดสิบเอ็ดค่ะแล้วก็พศสองสองค่ะแล้วก็ปู่หางเดียวให้มานะคะแปะพระก็เป็นแปดนะคะตายก็เป็นศูนย์นะคะ เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ชอบตัวนะชอบหรือยังไง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ยังไงเจ้าช่องเจ้าออนก็เป็นเพียงแนวทางให้ เอฟ ซี ในการตัดสินใจนะคะยังไงเจ้าออนก็ฝากช่องเจ้าออนด้วยนะคะเจ้าออนก็เป็นช่องเล็กๆนะคะขอความเมตตาจาก เอฟ ซี ด้วยนะคะถ้าไม่มี เอฟ ซี เจ้าออนก็เดินสายนี้ไม่ได้นะคะยังไง เจ้าออนก็จะพยายามหาสิ่งดีๆมาให้บุมาให้ช่องเจ้าออนนะคะยังไง เจ้าก็ฝากด้วยนะคะ เจ้าออนพารวยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ